สวัสดีครับคุณครูช่างยนต์ทุกคน และนายช่าง ที่ยังขาดสื่อการสอน ครูสุขสันต์ สร้างสื่อ สร้างเทคนิคการสอน ให้คุณครูและนายช่างเอาไปเรียนรู้ แต่โดยเนื้อหาส่วนมาก นะครับ ที่แนะนำให้เอาไปเป็นสื่อการสอนได้นั้นใช้งานได้จริงครับ คุณครูท่านใด หรือนายช่าง ที่ไม่สามารถผลิตสื่อเองได้ สรุปแล้วว่าอยากจะได้สื่อ เข้าไปติดตามครับ ทาง Facebook ที่เรียนซ่อมรถกับครูสุขสันต์นี่ครับ ส่วน YouTube นะครับก็ติดตามได้ที่เรียนซ่อมรถกับครูสุขสันต์เช่นเดียวกันใน YouTube 2 เช่นทาง 2 ช่อง ที่คุณครูจะนำสื่อการสอนของครูสุขสันต์เอาไปให้นักเรียนช่างยนต์สอน หวังว่า สื่อการสอนที่ครูสุขสันต์สร้างสรรค์ขึ้นมา คงจะเป็นประโยชน์สำหรับการเรียนการสอน ในสาขาวิชาช่างยนต์ ของระดับอาชีวศึกษาทั่วประเทศ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามได้ที่ Facebook เรียนซ่อมรถกับครูสุขสันต์นะครับแล้วก็ YouTube เรียนซ่อมรถกับครูสุขสันต์เช่นเดียวกัน ดาวน์โหลดไปใช้งานได้เลยนะครับ